สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Weerawadee KLANGPRAPAN รหัสนิสิต 6320101199 วันนี้จะมาพูดถึงโครงสร้าง DNA นะคะ เราจะมาพูดถึงตารางเปรียบเทียบของโครงสร้าง DNA แบบต่างๆก่อนนะคะ เราจะพูดถึง A form นะคะ A form เป็น DNA นะคะ ชนิดเกลียวคู่วนแบบเดียวกับ B form นะคะ คือวนด้านขวา แต่มีระยะห่างของคู่เบสและเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นแตกต่างกันนะคะ A form จะมีลักษณะที่ชิดกว่านะคะ B form นะคะ เป็น DNA ที่มีลักษณะทั่วไปนะคะ วนขวานะคะ เป็น DNA ที่มีลักษณะทั่วไปของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ จะมี DNA ลักษณะเดียวกับ B form ค่ะ ส่วน Z form นะคะ เป็น DNA เกลียวคู่แบบวนซ้าย แบบซิกแซกต่างจากของ A form และ B form นะคะ โดยถ้าความเข้มข้นเกลือสูงจะเปลี่ยนโครงสร้าง DNA เป็นแบบ Z form ค่ะ เราจะมาพูดถึง DNA นะคะ DNA นะคะ ประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์2สายที่พันกันเป็นเกลียววนขวานะคะ เบสคู่ผสม complementary base นะคะ สายโพลีนิวคลีโอไทด์2สายเรียงแต่ขนาดและสลับทิศทางกันนะคะ ตรงกันข้ามจะเรียกว่า antipair นะคะจะมีน้ำตาลเบสฟอสเฟตทิศทางปลาย เรียกว่าสามไพรม์นะคะ เพราะคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 2 และ 3 นิวคลีโอไทด์ไม่มีตัวใดมาจับเป็นปลายอิสระนะคะ น้ำตาลคาร์บอนที่ 5 จับกับฟอสเฟต ซึ่งฟอสเฟตตัวที่จับไม่ได้ต่อกับใครจะเรียกว่าปลาย 5 ฟอสเฟตนะคะ ตรงข้ามกับปลาย 5 ฟอสเฟตคือปลาย 3 นะคะ เพราะว่า 3 ก็เป็นอิสระไม่มีตัวใดมาต่อนะคะ เราจะอธิบายนะคะ นี่คือหมู่ฟอสเฟตนะคะ นี่คือน้ำตาลค่ะ อันนี้คือเบสนะคะ อันนี้คือปลาย 5 และปลาย 3 จะอยู่ตรงข้ามกันเสมอนะคะเบสคู่เหมาะสมนะคะ A จะคู่กับ T นะคะ จะเชื่อมด้วยพันธะไฮโดรเจนบอนด์นะคะจำนวน 2 พันธะค่ะ ส่วน C จะคู่กับ G จะเชื่อมด้วยพันธะไฮโดรเจนบอนด์3พันธะนะคะ อันนี้จะเรียกว่า DNA นิวคลีโอไทด์นะคะ ตรงนี้นะคะที่มีหมู่ฟอสเฟต มีเบส มีน้ำตาลนะคะ เราจะเรียกว่า DNA นิวคลีโอไทด์ส่วนทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าโพนิวคลีโอไทด์นะคะหมู่ฟอสเฟตนะคะ จะต่อด้วยน้ำตาลเสมอนะคะ จะเชื่อมด้วยน้ำตาล หมู่ฟอสเฟตน้ำตาล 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 หมู่ฟอสเฟตแล้วน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสนะคะ แล้วก็เราจะมีเบสคู่ผสมทั้งหมดนะคะ เราจะมีเบส 4 ชนิดนะคะ มีอะดีนีน ไทมีน กัวนีน แล้วก็ไซโทนีนค่ะ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นคู่ตรงข้ามกันอย่างนี้นะคะ